สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกครั้ง วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ได้ทำกับข้าวมื้อเที่ยงกับพี่ๆที่ทำงานนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ มาทำทานด้วยกันนะคะ เก็บผักหลังที่ทำงานเช่นเคยนะคะ ถ้าหากใครยัง ไม่รู้ว่า ได้ทำสวนที่ไหนหรือปลูกผักตรงไหนอะไรเงี้ย สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ มาดูค่ะว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันบ้าง เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาเมนูแรกนะคะก็เป็น น้ำพริกปลาทูทอดนะคะ พริกก็เก็บจากสวนข้างหลังที่ทำงานนะคะ มะละกอ ตำมะละกอ น้ำพริกตาแดง ผักสดๆนะคะ เก็บสดใหม่ ไข่เจียวมะเขือเทศ นี่ วันนี้ก็จะทานประมาณนี้นะคะ รวมๆกันแล้วก็มีหลายเมนูและน่าทานมากๆ ทำอะไรง่ายๆค่ะ ในสวนมีอะไรก็เอามาทำทานกันเอง นี่แตงกวาที่หนิงเป็นคนปลูกเองนะคะ เพื่อนๆได้กินแล้ว นี่ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างบนขวามือค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตอน ให้ดูบรรยากาศสวนในการปลูกผักนะคะ ว่าปลูกอะไรบ้าง มื้อวันนี้ก็เบาๆนะคะ นี่ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย